สวัสดีครับ วันนี้ผมอยู่ที่สถานีรถไฟอยุธยานะครับ จะพามาดูรถไฟขาล่องครับ เข้ากรุงเทพ จากภาคเหนือ จากภาคอีสาน ขบวนแรกที่เข้ามาขณะนี้นะครับ ก็คือรถเร็วขบวนที่ หนึ่งศูนย์แปด ต้นทางเด่นชัย ปลายทางสถานีกรุงเทพครับ
ที่นี่สถานีอยุธยาที่นี่สถานีอยุธยา ชานชาลาที่สามขบวนรถ เร็วที่หนึ่งศูนย์แปดจากเด่นชัยไปกรุงเทพ ออกจากสถานีอยุธยาและส่งผู้โดยสาร รับ ดอนเมือง ที่นี่สถานีอยุธยาครับ
ในช่วงเวลา สามนาฬิกาจนถึง ห้านาฬิกานี้นะครับ รถไฟที่ผ่านสถานีอยุธยาทั้งหมดเป็นรถไฟขาล่องเข้ากรุงเทพครับ โดยจะไปถึงสถานีกรุงเทพในช่วงเช้าครับ เพื่อสะดวกในการเดินทางจากกรุงเทพไปที่ต่างๆ ขบวนที่สองในช่วงนี้นะครับ คือรถเร็วขบวนที่หนึ่งสามสี่ หนองคายกรุงเทพครับ
ที่นี่สถานีอยุธยาที่นี่สถานีอยุธยา ชานชาลาที่สองขบวนรถเร็วหนึ่งสามสี่ จากหนองคายปลายทางกรุงเทพ ตามกำหนดเวลาขบวนรถออกจากสถานีอยุธยาเวลา สามนาฬิกาสี่สิบแปดนาทีครับ
ขบวนที่สาม ที่กำลังจะเข้าเทียบชานชาลาที่สาม ก็คือรถด่วนพิเศษ ขบวนที่ยี่สิบหก ต้นทางหนองคายปลายทางกรุงเทพครับ
ที่นี่สถานีอยุธยาที่นี่สถานีอยุธยา ก่อนลงจากขบวนรถตรวจสอบสัมภาระท่านนำลงให้ครบถ้วน ชานชาลาที่สามเป็นขบวนรถด่วนพิเศษขบวนที่ สองหกจากหนองคายปลายทางกรุงเทพ ตามกำหนดเวลาออกจากสถานีอยุธยา สี่นาฬิกาสี่นาทีครับ
ระหว่างที่รถด่วนพิเศษขบวนที่ ยี่สิบหก หนองคายกรุงเทพจอดอยู่ที่ชานชาลาที่สามนะครับ รถด่วนพิเศษขบวนที่ ยี่สิบสี่ อุบลราชธานีกรุงเทพก็กำลังเข้าเทียบชานชาลาที่สอง ด่วนพิเศษหนองคายกรุงเทพชานชาลาที่สามด้านซ้ายมือนะครับ กับด่วนพิเศษอุบลกรุงเทพชานชาลาที่สองขวามือ ออกเดินทางเข้ากรุงเทพพร้อมกันครับ ในช่วงเวลาตีสามถึงตีห้านะครับ ที่สถานีอยุธยาแห่งนี้ รถไฟขาล่องทุกขบวนที่ ผ่านเพื่อเข้ากรุงเทพ จะเป็นรถนอนเกือบทั้งหมดเลยครับ ขบวนนี้ก็เช่นกัน เป็นรถด่วนพิเศษขบวนที่ สิบสี่ ต้นทางเชียงใหม่เข้ากรุงเทพครับ
ที่นี่สถานีอยุธยาที่สถานีอยุธยา ก่อนลงจากขบวนรถตรวจสอบสัมภาระท่านนำลงครบถ้วน รางที่สามเป็นขบวนรถด่วนขบวนที่หนึ่งศูนย์ จากเชียงใหม่ปลายทางกรุงเทพ ออกจากสถานีอยุธยารับส่งผู้โดยสารสถานีดอนเมืองเป็นสถานีต่อไปครับ
ขบวนต่อไปที่กำลังจะเข้าสถานีนะครับ ก็เป็นรถด่วนพิเศษเหมือนกันครับ รถด่วนพิเศษขบวนที่สิบ ต้นทางเชียงใหม่ ปลายทางกรุงเทพครับ
ที่นี่สถานีอยุธยาที่นี่สถานีอยุธยาผู้สร้างรถที่สถานีอยุธยาตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านได้ถูกต้องครบถ้วน รถที่จราที่สามรถ ด่วนพิเศษนอนประกาศเที่ยวรอบขบวนหนึ่ง ศูนย์สถานต้นทาง เชียงใหม่ปางสถานีกรุงเทพรถขบวนนี้ออกสถานีอยุธยาแล้วสถานี รังสิตดอนเมืองรังสิตไปสถานีต่อไปครับที่สถานีอยุธยาครับรถขบวนนี้รถนอนพักขบวนครับ รถขบวนจุฬาที่สองรางกลางรถธรรมดาเที่ยวรถขบวน สามหนึ่งสี่รถสถานต้นทางชุมทางบ้านภาชี ปลายสถานีกรุงเทพรถขบวนนี้ก็เที่ยวจุฬาที่สองรางกลางครับ รถขบวนจุฬาที่สองรางกลางรถธรรมดาเที่ยวรถขบวนสามหนึ่งสี่รถสถานต้นทางชุมทางบ้านภาชี
เมื่อรถด่วนพิเศษเชียงใหม่กรุงเทพออกจากสถานีอยุธยาไปนะครับ ที่ชานชาลาที่สาม ก็จะมีรถธรรมดารถชานเมืองขบวนที่สามหนึ่งสี่ต้นทางบ้านภาชีปลายทางกรุงเทพเข้าเทียบชานชาลาที่สองครับ
ที่สถานีอยุธยาที่สถานีอยุธยาผู้สารลงที่สถานีอยุธยาตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านได้ถูกต้องครบถ้วนรถเทียบชาลาที่สองรางกลางรถธรรมดา เที่ยวรอบขบวนสามหนึ่งสี่สถานีชุมทางบ้านภาชีไปสถานีกรุงเทพขบวนนี้ออกสถานีอยุธยาและสถานีบ้านโพบางปีขบวนสามเป็นสถานีต่อไปครับที่สถานีอยุธยาครับ
รถธรรมดาขบวนที่สามหนึ่งสี่มีเดินรถเฉพาะวันธรรมดานะครับ คือวันจันทร์ถึงวันศุกร์ เสาร์อาทิตย์ไม่มีวิ่งนะครับ เพราะรถชานเมืองมีเพื่ออำนวยความสะดวกสำหรับผู้ที่จะเข้าไปทำงานในกรุงเทพครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ เพื่อจะได้มีโอกาส นำเสนอคลิปใหม่ๆมาให้ได้ชมกันอีกในโอกาสต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ